<laughs> หลุดมาทั้งขั้วเลย ตอนนี้ได้แบบ5ลูก <laughs> ทาดา ทุกคนควีนโอยังอยู่แถวคลอง 12 นะคะ วันนี้จะมาเก็บ บัตเตอร์นัท สควอช ใครรู้จักบ้างคะว่ามันคืออะไร คล้ายๆฟักทองนะคะ แต่รสชาติเป็นแบบไหนรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ตามมาดีกว่าค่ะทุกคน มันก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ <laughs> แล้วก็แปลงที่ปลูกเนี่ยค่ะ จะสังเกตได้ว่าเขาใช้เป็นมุ้งแบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแปลงมะเขือเทศนะคะ ส่วนที่เป็น บัตเตอร์นัท สควอช เนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวขอส่องก่อนนะคะทุกคน
พี่โอเขาทำอะไรคะ
อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ วันนี้นะควีนโอพาทุกคนมาเที่ยวในแปลงที่เขาปลูก บัตเตอร์นัท สควอช นะคะ นี่ ใครไม่รู้จักบ้าง ใครเคยเห็นบ้างคะ ลูกของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆฟักทองนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเป็นน้ำเต้า บัตเตอร์นัท ก็ได้ค่ะ เนื้อข้างในเป็นฟักทอง แล้วส่วนนี้ที่มาเนี่ยค่ะ เป็นสวนออร์แกนิกอะค่ะ ก็จะอยู่ในมุ้งพวกนี้นะ ควีนโออะมาหาวัตถุดิบในการที่จะเอาไปทำอาหาร ซึ่งอยากรู้ไหมว่าควีนโอจะเอาไปทำอาหารเป็นอะไร ตามมาค่ะทุกคน นี่โอ้โห เยอะมาก ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะใหญ่ข้างหน้า โอ้ยลูกนี้ก็ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่แบบ โห เจ้าของสวนนะคะ เจ้าของแปลงนี้เขาบอกว่าเวลาเก็บบัตเตอร์นัทเนี่ยค่ะ ให้สังเกตตรงขั้วของเขานะคะ ว่าสามารถตัดแล้วก็เอาไปใช้ได้เนี่ยค่ะ ก็คือให้สังเกตจากขั้ว ว่าขั้วของเขาก็จะมี สีเป็นประมาณสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลน้ำตาล ถ้าเกิดว่าลูกไหนที่ขั้วยังเขียวๆอยู่ อย่างลูกนี้เนี่ยค่ะ ขั้วยังเขียวๆอยู่ อันเนี้ยใช้ไม่ได้นะคะ นี่ ถ้าเป็นขั้วสีน้ำตาล แบบนี้ที่ลูกใหญ่ๆ ทานได้แล้วค่ะ สวยเนอะ เอากี่ลูกดี ตากล้อง เอา5โล 10 ลูก โอ้โห เอาไปถมที่อ่ะจ๊ะ <laughs> มา เราควรจะเอาลูกเล็กหรือลูกใหญ่ๆดีอ่ะ ถ้าลูกใหญ่มันก็มีเนื้อเยอะหน่อยเนาะ แต่ถ้าลูกเล็กอ่ะ เวลาเอาไปอบ ทำเป็นแบบไปใส่ในเตาอบ เอาไปใส่ในไมโครเวฟ หรือว่าเอาไปใส่ในหม้ออบลมร้อนเนี่ยค่ะ มันจะสุกง่ายกว่า เพราะว่ามันลูกเล็กเนาะ เดี๋ยวยังไงควีนโอขอเล็งๆดีกว่าว่าจะเอาลูกไหน มาค่ะ ใช่ โอ้ยตื่นเต้นไปหมดเลย เอาลูกไหนดี คันก็คัน ด้วยความที่ใบของเขาเนี่ยจะสักๆเป็นเหมือนหนามๆนะคะ เวลามือไปโดนเนี่ยมันจะคันมากเลย สงสัยเดี๋ยวควีนโอต้องรีบเก็บแล้วก็รีบออกจากแปลงนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าอยู่ไปนานๆมันจะโดนมือคันมากไปกว่านี้นะ อ่ะลูกนี้ได้ เด็ดเลย เอาไงดีอ่ะ ไม่ได้อ่ะ นี่ ขั้วของเขาแข็งมากเลยนะคะทุกคน นี่ เก่งมาก ได้แล้วอีกหนึ่งลูก มาค่ะ ไป นี่ลูกนี้ คั่วน้ำตาลชัวร์แต่ยิ่งคั่วน้ำตาลมันก็จะยิ่งแข็งนะ เวลาตัดจะตัดยากมากเลย <laughs> หลุดมาทั้งขั้วเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรากินเอง ตอนนี้ได้แบบ5ลูก <laughs> นี่กูรูของเรามาพอดีเลย นี่ค่ะทุกคน ตามมาตามมา ขอสัมภาษณ์หน่อย แปลงนี้ปลูกมานานหรือยังคะ
อันนี้ประมาณเกือบ90 วันแล้ว
90 วัน ปกติใช้เวลากี่วันนะคะ กว่าที่เราจะเด็ดแล้วก็เอาไปขายได้อะค่ะ
เขาจะนับหลังต่อดอกอะครับประมาณ45-55 วันหลังจากต่อดอก
อ๋อ หลังจากต่อดอก ดอกมันโอเคแล้ว เมื่อกี้ก็แอบตัดไปหลายลูกแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขั้วเขาแข็งมากเลยอะค่ะ เวลาเราตัดแล้วมันหลุดไปอย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> คือแบบไม่มืออาชีพเลย มันเป็นไรไหมคะ ถ้าหลุดไปอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่เป็นไรอ่ะก็กินได้
เดี๋ยวให้มืออาชีพตัวจริง เขาเป็นคนตัดดีกว่า อ๋อ ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยเลือกให้นิดนึงดีกว่าว่าซื้อไปทานเองด้วยจะฝากเพื่อนๆด้วยอ่ะ ปกติมันมีเทคนิคในการเลือกไหมคะว่าเราควรจะเลือกลูกแบบไหนลูกเล็กลูกใหญ่อะค่ะ
เรื่องลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่คนชอบเลย
มันต่างกันไหมคะ ลูกใหญ่เนื้อเยอะกว่าไหม
ก็อย่างเงี้ยนะ
แล้วอันไหนที่ขายดีกว่ากัน
ส่วนมากจะเป็นลูกเล็ก
ลูกเล็กเหรอคะ เพราะอะไรอ่ะไม่รู้นะ
เหมือนแบบส่วนมากลูกค้าจะเป็นแบบอยู่คอนโดอยู่คนเดียวอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแบบว่าลูกใหญ่สวยก็เอาลูกใหญ่ไปก่อนเลย <laughs> ชอบแบบของใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะ นี่ลูกเล็กลูกใหญ่ได้เหมือนกัน แล้วคุณโอคิดว่านะเวลาที่เขาเอาไปทำประกอบอาหารเนาะเอาไปอบอะไรอย่างเงี้ยลูกเล็กมันน่าจะสุกง่ายกว่า
ก็ด้วยหนึ่งครับแล้วก็มันกินหมดในมื้อเดียวอะครับลูกหนึ่ง
เนาะ อืมค่ะ งั้นเดี๋ยวขออีกสัก10 โลได้ไหมคะ งั้นเดี๋ยวขออีกสัก10 โลได้ไหมคะ
ครับ
<laughs> ตัดให้ด้วยค่ะ ไปเลือกให้หน่อย เปลือกมันจะหนามันจะแข็งกว่าลูกเล็กไหมหรือยังไงเปลือกมันก็เท่ากัน
ได้นะครับ เหมือนกันครับดู ลูกเล็กลูกใหญ่เหมือนกันหมด
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราตัดแล้วก็ดูขั้วนี้มันออกเหลืองๆหน่อยแล้วก็ใบตรงข้ามมันจะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันจะแก่นี่คือได้แล้ว
ใบตรงข้ามมันเหลืองก็แสดงว่ามันก็สุกแล้วด้วยโอ้ไม่เคยรู้เลย
ครับ
นี่คือเทคนิคนะคะทุกคน ทำสวนนี่ต้องใส่เสื้อมือยาว เสื้อแขนยาว อยากได้ลูกใหญ่เป็นไงล่ะ <laughs>
แข็ง ขูดไม่ได้
ใช่ โอเค ขออีก2ลูกได้ไหมคะ เลือกให้เลย มันดูเป็นน้ำเต้ามากเลยนะคะ เป็นทรงน้ำเต้าเลย นี่เมื่อกี้นะ เจ้าของสวนเขาแอบบอกควีนโอนะ คือเขาแบบไม่ค่อยกล้าออกกล้องเนาะ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอะตัว บัตเตอร์นัท สควอช เนี่ยค่ะ เขามีประโยชน์มากๆเลย เขามีแบบวิตามิน A นะคะ ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันมะเร็งได้ แล้วก็มีอะไรอีกนะทีมงาน มีอะไรอีกนะทีมงาน
สามารถเอาไปลดความอ้วนค่ะ
มีไฟเบอร์สูงค่ะ ใครที่ระบบขับถ่ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีมากตัวนี้แนะนำแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ด้วย ใครที่หันมาทานเนื้อน้อยลง คนที่นิยมเป็นแบบ veg plant ค่ะ ก็นำตัวนี้ไปใช้นะคะ มันสามารถเอาไปต้ม เอาไปนึ่ง เอาไปผัดทำแบบทุกอย่างฟักทองได้หมด หรือจะเอาไปทำเป็นแบบเป็นซุปฟักทองก็ได้ค่ะ เหมือนอาหารฝรั่งดีๆนี่เอง เขารสชาติหวานมาก เดี๋ยวยังไงรสชาติเป็นแบบไหนเราไปชิมกันนะคะอ่ะไปกันต่อ ติ้ง ได้แล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้อะค่ะ บัตเตอร์นัท สควอชที่ควีนโอไปเก็บมาสดๆจากต้นนะคะ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วเอาไปอบโดยใช้แค่ไมโครเวฟนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามันจะหน้าตาเป็นแบบไหน มาค่ะ โอ้ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอใช้ผ้าแป๊บหนึ่ง ทาดา นี่เลยทุกคน มา อึ๊บ ลูกสดแบบนี้เอาไปแค่ไมโครเวฟนะคะ อันนี้ลูกจะใหญ่นิดนึงประมาณ 10 นาทีค่ะ ใช้ไฟแบบร้อนๆเลยนะคะ แล้วหน้าตาออกมาเหมือนเป็นแบบฟักทองอบเลย ถ้าที่บ้านคุณมีเตาอบนะคะ สามารถที่จะผ่าโรยเกลือ โรยน้ำมันมะกอก เอาเข้าเตาอบกลายเป็นแบบ อาหารฝรั่งดีๆนี่เองอะค่ะ เป็นเหมือนมันฝรั่งอบ เป็นฟักทองอบได้เลย เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่ ว้าว 1 2 3อร่อยมากทุกคน มันหวานเนียนละเอียดมากเลย คือเทียบกับฟักทองบ้านเรานะคะ มันอาจจะแบบมีความมันเนาะ แข็งๆ แต่อันเนี้ย หวานแบบเหมือนเป็นคัสตาร์ดเลย คัสตาร์ดอีกแล้วอะไม่รู้เป็นอะไรเกี่ยวกับคัสตาร์ดเนาะ ชิมอะไรก็คัสตาร์ดไปหมดเลยอะแต่ว่ามันเนื้อมันเนียนมันละเอียดจริงๆ ทุกคนดูสิ เนี่ย แล้วมันโรยเกลือนิดๆนะคะ เค็มตัดหวาน รออะไร ชิมสิคะ อร่อยมาก ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลย ไมโครเวฟอย่างเดียวเลย บ้านใครไม่มีอุปกรณ์เตาอบอะไรไม่มีไมโครเวฟเลย แล้วเราก็ กินคู่กับมะเขือเทศนะคะ ที่เราเด็ดสดจากต้นเหมือนกัน อาหารเพื่อสุขภาพนี่เลย recommend มากๆค่ะ ใครที่อยากทานนะคะ ของสดๆ อร่อยแบบนี้ค่ะ ลูกใหญ่ๆ เล็กๆ สามารถเลือกได้เลยนะคะ สามารถที่จะสั่งจองมาได้ที่ในคลิปนี้ค่ะ คุณโอจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ แล้วก็จะสแกนQR code ก็ได้ บ้านของเพื่อนควีนโอนะคะ เป็นบ้านสวนมาแล้วแบบสบายใจมากๆเลยค่ะ อยู่อำเภอหนองเสือคลอง 12 นะคะ บ้านสวนลุงชัยค่ะ มาแล้วแบบไม่ผิดหวังควีนโอรับประกัน ชิมต่อค่ะทุกคน โคตรอร่อยเลยอ่ะ มีความสุขอ่ะ แล้วพอเราได้กินอะไรที่มันแบบว่า healthy เนาะ มันจะไม่รู้สึกผิดกับตัวเองอ่ะ กินได้เรื่อยๆ กินทั้งซีกเนี้ย หมดนะ สบายใจอร่อย ทีมงานชิมไหม อร่อยนะ
ชิม ชิม
นี่ อร่อยมาก เด็ด เขาบอกว่าเด็ด